ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจารี ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ วันที่ 18 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองนะครับผม วันเสาร์วันนี้ ก็เรียกว่าเป็นวันหยุดงานของหลายๆท่านจะได้พักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะครับผม เมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เรามีพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ทุกมุมเมืองของ บ้านเรานะครับผมจึงได้รับความร่มเย็นเป็นสุขตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่แอดมินจะขอนำเสิร์ฟลงสู่สายตาสายใจเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล ในห่วงช่วง ขึ้นปีใหม่ 2568 ในวันนี้ด้วยนั่นก็คือ หลวงพ่อมงคลจินดาราม นั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยพระนามองค์หลวงพ่อมงคลจินดารามก็คิดว่าหลายๆท่านอาจจะกำลังนึกอยู่กำลังคิดอยู่ ว่า พระนามเดิมพระนามจริงๆที่เป็นชื่อที่เราชาวพุทธจะเอ่ยนามพระองค์ท่าน เรียกว่าภาษาบ้านๆนั่นคือหลวงพ่ออะไร นะครับผม ภาพทุกภาพรูปทุกรูปก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพเจ้าของรูปทุกๆท่านด้วยนะครับผม หลวงพ่อมงคลจินดาราม ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดไร่ขิงตำบลไร่ขิง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผม เราจะคุ้นชินพระนามของพระองค์ว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับผม วัดไร่ขิงแห่งนี้ ใน เมื่ออดีตกาลนั้นมีพี่น้องชาวจีน เป็นชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่มากได้ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมนั่นก็คือ ปลูกขิง เป็นไร่ขิงขึ้นมาจึงได้ชื่อว่าชุมชน บ้านไร่ขิง จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2400 ช่วงประมาณ490 กว่านะครับผม ในยุคนั้นสมัยนั้นองค์สมเด็จพระพุทธจารย์พุก พระอริยสงฆ์ซึ่ง ช่วงเวลานั้นท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศาลาปูนแห่งเมือง กรุงเก่าหรือว่าจังหวัดอยุธยานั่นเอง องค์พระเดชพระคุณ สมเด็จพระพุทธจารย์พุก ท่าน ได้มาสร้าง วัดไร่ขิงนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็วัดดอนหวายเพราะว่าพื้นที่แถบนี้เป็น เปรียบเสมือนบ้านเกิดเมืองนอนของโยมบิดามารดาขององค์พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พุทธจารย์พุกนั่นเองนะครับผม เมื่อช่วงประมาณปี 2394 พระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์พุก ท่านได้อาราธนาพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่ง จากวัดศาลาปูนเมือง อยุธยานู่นล่ะครับผม ล่องแพ ลงมาทาง แม่น้ำท่าจีน แล้วก็ เพื่อจะได้ขึ้นประดิษฐานในพระอุโบสถของวัดไร่ขิงที่พระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์พุก ท่านได้สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับผม องค์หลวงพ่อที่เราจะคุ้นชินพระนามว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี้ ท่านเป็นพระพุทธรูปโบราณ ล่องลอยมาตามน้ำทางเหนือแล้วครับผม แล้วก็ได้รับการอาราธนาขึ้นที่วัดศาลาปูนเมืองอยุธยา ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์พุกท่านก็อาราธนา นิมนต์อัญเชิญขึ้นบนแพแล้วครับผม หรือว่าสมัยก่อนนี่ต่อเป็นแพ ล่องลอยมาตามน้ำ แล้วก็มาถึงแม่น้ำท่าจีน แห่งนี้ จึงได้ทำพิธีอาราธนาอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ที่ โบสถ์วัดไร่ขิง เกิดเหตุอัศจรรย์แล้วครับผมในขณะที่ ทำพิธีอัญเชิญจากแพ ในแม่น้ำท่าจีนขึ้นสู่ปรำ หน้าพระอุโบสถ วัดไร่ขิง ช่วงเวลานั้นเป็นเวลา เดือน 5ขึ้น15ค่ำ เป็นวันสงกรานต์เดือนเมษายน อากาศในห้วงช่วงเวลานั้นกำลังร้อนแดดร้อนเปรี้ยงแหละครับผม เมื่อองค์หลวงพ่อขึ้นประดิษฐานอย่างประลัมพิธีแล้วเกิดเหตุอัศจรรย์ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมเย็นเกิดฝนฟ้าคะนอง ฝนฟ้าโปรยปลายชุ่มเย็นไปทุกทั่วสารทิศ ประชาชนพี่น้องในยุคนั้นแซ่ซ้องว่าหลวงพ่อมาโปรดแล้วจะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ พี่น้องประชาชนในห่วงช่วงเวลานั้นนะครับผมจึงได้เกิดประเพณีเทศกาลในช่วงวันสงกรานต์ปิดทององค์หลวงพ่อขึ้นมานั่นเอง เมื่อองค์หลวงพ่อขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดไร่ขิงเรียบร้อยนะครับผม ส่วนภาพที่ทุกท่านเห็นนี้ ก็อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพเจ้าของรูปทุกๆท่านด้วยนะครับผม เป็นรูปองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงในประมาณปี 2513 นั่นเองนะครับผม งดงามเป็นสง่ายิ่งนัก พุทธลักษณะองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้น เป็น พุทธลักษณะ นั่งสมาธิปางมารวิชัยนะครับผม จะเห็นว่า พระกันข้างขวาขององค์หลวงพ่อตกอยู่ที่ ด้านใกล้เข่านี่แหละครับผม ข้างซ้ายจะหักศอกแล้วก็วางที่พระเพลานั่นเอง พระพุทธรูปศิลปะงดงามองค์หลวงพ่อไร่ขิงผู้รู้ท่านกล่าวเอาไว้ว่าเป็นศิลปะร่วม3สมัย เป็นเนื้อทองสำริดนี่แหละครับผม ซึ่งตามตำนานกล่าวเอาไว้ว่า เป็น ล่องลอยมาจากทางล้านช้าง ล้านนานู่นแหละครับผมตอนเหนือของประเทศไทย เป็นพุทธลักษณะ เรียกว่า พระพักตร์หรือว่าใบหน้าเป็นลักษณะ ของ สมัยรัตนโกสินทร์ ส่วนองค์พระนี่ผึ่งผายเป็นพุทธลักษณะของยุคสมัยเชียงแสน ส่วนนิ้วมือหรือว่าแขนเรียวงามนี้เป็นลักษณะพุทธลักษณะของสมัยสุโขทัยนั่นเองนะครับผม จึงเป็นพุทธลักษณะรวม3สมัยผู้รู้ท่านกล่าวอย่างนั้นงดงามยิ่งนักนั่นเองนะครับผม องค์หลวงพ่อขึ้นประดิษฐานบนฐานชุกชีถึง5ชั้น แล้วก็ ฐานผ้าทิพย์ปูยาวลงมานี่แหละครับผม ทำให้นึกถึงสมัยปีพ.ศ. 2531 หรือว่า 31 แอดมินในห่วงช่วงเวลานั้น ก็เรียกว่าตั้งใจจะไปกราบบูชาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยน้ำมาเช่นหลวงพ่อพระพุทธโสธรปี 31นี่แหละครับผม หลวงพ่อ วัดบ้านแหลมหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาอย่างนี้เป็นต้น ในปี 31 แอดมินมากราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงปี 31 สมัยก่อนนั้นทางเข้าวัดไร่ขิง เป็นถนนโบราณนะครับผมไม่ได้ลาดซีเมนต์อะไรทั้งสิ้น เป็นช่องทางเล็กๆที่สามารถรถสวนทางกันได้ นั่นเอง สองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยสวน ส้มโอ ร่มรื่น ลูกส้มโอนี่ห้อยระโยงระยางทั้งซ้ายและ ถนน ซ้ายและก็ขวาเป็นสวนทั้งนั้นเลย รถสองแถวที่นั่งเข้ามานั้น เข้ามาสุดอยู่ใน วัดไร่ขิงในปี 31 เป็นธรรมชาติที่งดงามยิ่งนัก แต่ทุกวันนี้การเวลาผ่านไปเป็นเมืองเมืองหนึ่งแล้วล่ะครับผมเจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก แอดมินหลายสิบปีผ่านมาได้เข้ามามีภารกิจทางด้านนี้ เดี๋ยวนี้บริเวณวัดไร่ขิงจะมีสถานที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานที่ฝึกอบรมต่างๆตลอดกระทั่งตลาดที่มีชื่อเสียงสำคัญ เรียกว่าเป็นชุมชนใหญ่ หลวงพ่อเลี้ยง ลูกหลานของท่านเป็นตลาดใหญ่นี่แหละครับผม อยู่ดีไม่แหง ช่วงปีใหม่ 68 นี้ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม เรียกว่าปักหมุดมาที่วัดไร่ขิงเพราะทุกวันนี้เดินทางแสนจะสะดวกสบาย ถนนหนทางไม่ใช่ซอยเล็กๆเพียงรถสวนกันและถนนโบราณโบราณ ดัง เมื่อปี 31 เจิงเพิ่งถนนใหญ่โตเป็นบ้านเป็นเมืองที่เจริญหมดแล้วนะครับผมห่างจากกรุงเทพมหานครของเราเพียง30 กิโลเศษเท่านั้นเอง ปักหมุดมาวัดไร่ขิงมากราบขอพร องค์หลวงพ่อนี่แหละครับผมจะได้เป็นมงคลชีวิต แก่ตนเองคนที่เรารักและครอบครัวด้วยนั่นเองนะครับผม ในปีพ.ศ. 2545 ทางวัดไร่ขิง ได้ทำพิธี สร้างวัตถุมงคล รุ่นสำคัญขึ้นมารุ่นหนึ่ง เรียกว่ารุ่นฉลอง พระอารามหลวงขึ้นมาปี 2545 นั่นเองนะครับผมเพราะว่าวัดไร่ขิงได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงขึ้นมาประมาณปี 2533 แล้วก็โดย เหตุมงคลสำคัญหลายอย่าง ทางวัดจึงได้สร้างวัตถุมงคล รุ่นฉลองพระอารามหลวงขึ้นมาด้วยนะครับผม เป็น เนื้อ สำริดโบราณ สี่เหลี่ยมนี่แหละครับผม ไซส์หรือขนาดก็เท่าประมาณพระสมเด็จคะแนนของเรา เป็นเนื้อโลหะดีในและดีนอกนั่นเอง คำว่าดีใน จะมี สำริดโบราณโบราณที่ทางวัด ได้นำมาล้อมรวมเป็นเนื้อพระนี่แหละครับผม ส่วนองค์พระนั้นท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น พระ วัดไร่ขิงรุ่น ฉลองพระอารามหลวง จึงเป็นวัตถุมงคลทิพย์ที่ ผู้รู้เสาะแสวงหา มาตั้งแต่สมัย 23 ปีผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับผม เราจะเห็น พุทธลักษณะการออกแบบรูปลักษณ์ยกขอบสูง นะครับผมแล้วก็จะมีเดินเส้นในเข้ามาอีกเส้นหนึ่งตรงกลางนั้น เปรียบเสมือนเป็น ซุ้มเรือนแก้วนี่แหละครับผม จะมีเสาซุ้มลวดลายสวยสดงดงาม ขอบซุ้มรวม เส้นซุ้มเรือนแก้วนี้ด้านนอกจะมีลวดลายงดงามตายิ่งนักงามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง ศาสตร์ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะก็คือความงดงามนี่แหละครับผม ในซุ้มเรือนแก้วนี้จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่แหละครับผม งดงามตายิ่งนัก องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง หน้าตักกว้าง ประมาณ4 ศอก กับอีก2 นิ้ว ความสูงขององค์หลวงพ่อ ขออภัยครับ4 ศอก 2 นิ้วนะครับผม ท่านจะสูงขึ้นมาอีก ความสูงจาก พระเพลาหรือว่าหัวเข่านะครับผมจนถึงยอดสูงสุดนั้นก็4 ศอก 16 นิ้วเศษนั่นเอง กำลังงามนะครับผม เนื้อหาวันได้ดังที่กราบเรียนจากเบื้องต้นเป็นเนื้อโลหะโบราณโบราณเป็นสำริดนี่แหละครับผม คำว่าสำริดเป็นมงคลนามยิ่งนัก ซึ่งมีนัยยะสำคัญว่าสำริดที่ผลเกิดลาภผลพูนทวีนั่นเอง สำริดที่เดช เกิดตบะบารมีอำนาจราชศักดิ์ เรียกว่า มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนื้อสำริดจึงเป็น เนื้อที่ผู้รู้ปรารถนา จะได้เป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัวยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ได้นำเอาของดีของวิเศษของมงคล สมัยโบราณโบราณมาล้อมรวมขึ้นรูปเป็นรูปองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั่นเอง เพราะฉะนั้น จึงกล่าวได้ว่าดีใน และก็ดีนอกนั่นเองนะครับผม ได้ทำพิธีมหาพุทธาภิเษกขึ้นที่วัดไร่ขิงก็ช่วง วันที่2 กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2545 นะครับผมปีนี้ 2568 การเวลาผ่านมาถึง 23 ปีแล้วนั่นเองนะครับผม เรียกว่าเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยววันเดี๋ยวเดือนเดี๋ยวปีวันเวลาผ่านไปไวมาก ท่านผู้รู้จึงได้กล่าวเอาไว้ว่า เวลาคือชีวิต เวลากลืนกินสรรพสัตว์ วันคืนล่วงไปวันหนึ่งวันหนึ่งเรากำลังทำอะไรอยู่ จงยังประโยชน์ตน ประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดอันนี้เป็นพระปัจฉิมโอวาทของพระพุทธองค์ก่อนที่จะเสด็จดับขันธพระปรินิพพานนั่นเองนะครับผมคือไม่ให้เราประมาทในวันและคืนที่ล่วงไปวันหนึ่งวันหนึ่งนั่นเอง เมื่อพลิกดูด้านหลัง ของ พระ รูปเหมือนหลวงพ่อ วัดไร่ขิง เนื้อสำริดโบราณ ก็ยกขอบสูงนี่แหละครับผม แล้วก็มีคำ มงคลนามว่าพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมแล้วก็ต่อโค้ดคมชัดลึกไว้นะครับผม เรียบง่ายชัดเจนดีนะครับผม จะมีนามของวัดด้วยนั่นเอง 2545 เป็นเลขไทย งดงามตายิ่งนักนะครับผม ความกว้างขององค์พระจาก ขอบซ้ายมือสุดถึงขวามือสุดก็ประมาณ2 เซนติเมตร ก็เรียกว่า ไม่เล็กและไม่ใหญ่มัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง ความสูงขององค์พระจากฐานล่าง นะครับผม ฐานล่างจนกระทั่งถึงหูเหรียญ ก็ประมาณ3 เซนติเมตรครึ่งนะครับผม เพราะว่าถ้าเรานำไปเลี่ยมหรือว่าใส่ตลับ ก็จะขยายปีกขึ้นมาพอสมควร เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็จะแมนแมนด้วยนั่นเองนะครับผม เหรียญหลวงพ่อประดิษฐานอยู่ในกล่องพลาสติก งดงามตายิ่งนักนั่นเอง ด้านบนเป็นหนังสือไทยโค้งนะครับผม ลงทอง สีแห่งความร่ำรวยนั่นเอง หลวงพ่อวัดไร่ขิง รุ่นฉลอง พระอารามหลวง เนื้อสำริดโบราณนี่แหละครับผม ของดีของมงคลของวิเศษล้อมรวมอยู่ในเนื้อพระรุ่นสำคัญรุ่นนี้ ตอไร่ขิง อไร่ขิงจนครปฐมนะครับผม เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนดี เปิดฝากล่อง เหรียญหลวงพ่อประดิษฐานอยู่ในกำมะหยี่ฟองน้ำ สี สดใส รางวัลที่หนึ่งนี่แหละครับผม มีหูเหรียญพร้อมที่จะ คล้องใส่สร้อยหรือว่าเชือกล่มได้เลยนะครับผม แต่ว่ากราบเรียนเพิ่มเติมว่าควรจะไปเลี่ยมพลาสติกและค่อยเข้าตลับ แต่รักษาสภาพของพระให้สวยสดงดงาม 20-30 ปี 50 ปีก็ยังคงความงามนะครับผม พร้อมเก็บกล่องให้เรียบร้อยเป็นมรดกตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในอนาคตข้างหน้าจะได้มีความสุขใจว่าทุกอย่าง กล่องก็อยู่งดงาม องค์พระก็สวยงาม ด้านหน้ายกขอบสูงนะครับผม ถัดลงมานั้นก็จะมีเดินเส้นอีกหนึ่งเส้นแล้วก็มีเม็ดไข่ปลา ล้อมรอบนี่แหละครับผม เป็นงานพุทธศิลป์ที่งดงามยิ่งนักถัดจากนั้นมาก็จะมีลวดลาย มีมิติมุมมองให้เราได้ชม จากนั้นก็เป็นเสาซุ้ม เสาซุ้มก็มีลวดลาย ซุ้มเรือนแก้วนี่แหละครับผม องค์หลวงพ่อประดิษฐาน อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว งดงามตายิ่งนัก ฐานผ้าทิพย์ของท่านยาวลงมาองค์หลวงพ่อประดิษฐานบนฐานชุกชีถึง5ชั้นนั่นแหละครับผม หลวงพ่อวัดไร่ขิง ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม ไม่ล้ม ไม่ขาดวรรคขาดตอนนั่นเอง ลองเปรียบเทียบกับเหรียญ10 บาทที่เราใช้ทุกวันนี้ จะเห็นว่าความกว้างนั้น พออนุมานได้นะครับผม พลิกดูด้านหลังหูเหรียญนี่เจาะ พร้อมใช้ One Stop Service แต่ถ้าเราไม่เลี่ยมนะครับผม กาลเวลาผ่านไป ผิวพรรณวรรณะของพระก็จะค่อย สึกหรอลงไปน่าเสียดายไม่สามารถจะนำกลับคืนมาสู่ความงามดังเดิมได้อีกนั่นเอง เราจึง เลี่ยมพลาสติกกันน้ำไม่ให้น้ำเข้านะครับผม พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม นามของพระพุทธองค์ต่อโค้ดเอาไว้ด้วยพุทธนี่แหละครับผม อักขระเลขยันต์เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยมงดงามตายิ่งนัก ตัวหนังสือก็เป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม คือว่าไม่ขาดวรรคขาดตอนไม่ล้ม ถ้าเป็น ถอดพิมพ์ขึ้นมาในยุคหลัง ตัวหนังสือจะไม่คมไม่ชัด เป็นแท่งเป็นเหลี่ยมนั่นเอง วัดไร่ขิง จ.นครปฐม 2545 เป็นเลขไทยนะครับผม ของดีของวิเศษที่ ล้อมรวมลงไปในนี้เป็นสำริดโบราณนั่นเอง จะมีความหนาอยู่บ้างสักเล็กน้อยนะครับผม ยังไม่ถึงครึ่งเซน ก็เรียกว่าหนาพอสมควรนะครับผม เราได้กำไรเนื้อพระนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณ FC ญาติธรรมหลายๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ท่านกล่าวว่า ชื่นชอบชมโฆษณาดูและเพลิดเพลินเจริญใจจึงไม่ได้กดข้ามโฆษณาอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ ในเมตตาธรรมของท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม เรามาพลิกดูด้านฐานด้านก้นนี่แหละครับผม จะเห็นร่องรอยการตกแต่งตะไบ แบบ ธรรมชาติของพระหล่อโบราณนั่นเองนะครับผม ก็เป็นจุดสำคัญในการดูพระอีกจุดหนึ่งสำหรับพระรอโบราณนี่แหละครับผม เราจะดูการ ชักล่องตะไบ แบบต้นฉบับโบราณนั่นเอง สำหรับองค์ดารานี้เจ้าของ พระท่านเปิดราคาเอาไว้ 1,500 บาทนะครับผม ถูกแพงไม่ว่า ขอให้ศรัทธาเกิดนั่นเอง จะดูการ ตกแต่งฐานล่างนี่แหละครับผม ที่ก้นนี้ จะมีร่องรอยการ ชักล่องตะไบ ถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับผม เป็นธรรมชาติที่ สำคัญขององค์พระต้นฉบับ ความรู้ เกิดจากการลงทุนนั่นเอง1,500 บาท ดีนอกและดีใน พระอาจจะมีน้ำหนักสักนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเป็นเนื้อโลหะ โบราณนั่นเอง สำริดที่เดช สำริดที่ผลนั่นเองนะครับผม จะมีน้ำหนักหน่วงมือสักเล็กน้อยนะครับผม สำหรับบทพระคาถาบูชาก็ ไม่ยาวเป็นบทสั้นๆ ท่านอาจจะเซฟเอาไว้สักการะบูชาสวด อาราธนาองค์หลวงพ่อได้นะครับผมถึงแม้ว่าไม่มี พระเครื่องรูปเหมือนองค์หลวงพ่อเราก็อาราธนาสาธยาย พระคาถาบทนี้ก็เรียกว่าใจถึงใจนั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมี แห่งองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงขอจงทรงพระเมตตาแผ่ อิทธิบุญบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงขอจงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้นจงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคลมีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ